ส่งกำลังใจปันปันแจ้งข่าวเศร้าอาม่าวัย หนึ่งร้อยสี่ ปีจากโลกนี้ไปแล้ว สำหรับนักแสดงสาวปันปันสุทัตตาทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ที่ล่าสุดได้สูญเสียคนสำคัญในครอบครัวไป อย่างไม่มีวันกลับมา นั่นก็คืออาม่าในวัย หนึ่งร้อยสี่ ปีนั่นเองค่ะ โดยก่อนหน้านี้แฟนคลับจะคุ้นกันดีกับโมเมนต์น่ารักน่ารักของปันปันกับอาม่าที่เธอนำมาโพสต์ลง ไอ จี ซึ่งอย่างที่รู้กันดีว่าอาม่านั้นอายุมากแล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาท่านยังคงสดใสเสมอ โดยใน ไอ จี ของคุณแม่ปันปันได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า อาม่าย้ายไปอยู่บนสวรรค์แล้ว ขอให้อาม่ามีความสุขมากๆค่ะ นอกจากนี้ใน ไอ จี Story ของปันปัน ยังเผยภาพในงานศพของอาม่าด้วยค่ะ ซึ่งปันปันกับอาม่านั้นบอกเลยว่าสนิทกันมากๆ มักจะมีความน่ารักของปันปันกับอาม่าออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับปันปันแล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้อาม่าไปสู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ